เตือนภัยระวังมิจฉาชีพหลัง แฮชแท็ก ขายสิทธิ์Modernaพุ่ง ชาวเน็ตแห่โอนสิทธิ์เพียบ หลังเป็นกระแสการจองวัคซีนModernaมาอย่างยาวนาน ซึ่งมีประชาชนจำนวนมากแห่จองสิทธิ์กันอย่างล้นหลาม จนเต็มกันทุกโรงพยาบาล เมื่อเร็วๆนี้โดยโรงพยาบาลกรุงธนบุรีประกาศแจ้งลำดับการชำระเงิน ที่จะได้รับการจัดสรรวัคซีนModernaรอบแรกตั้งแต่ลำดับที่ หนึ่ง ถึง สามหมื่นหนึ่งพัน โดยสามารถเลือกวันเข้ารับการฉีดวัคซีนตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบแปด พฤศจิกายน โดยสามารถอ่านวิธีการโอนสิทธิ์เพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ของธนบุรีเฮลท์แคร์กรุ๊ปโรงพยาบาลเกษมราษฎร์เปิดให้ผู้ที่สั่งจองวัคซีนModernaเข้าระบบเพื่อจองวันและเวลาที่สะดวกเข้ารับการฉีดวัคซีนตามลำดับคิวตั้งแต่วันที่ เก้า พฤศจิกายน ถึงวันที่ สามสิบ เมษายน หกห้า ซึ่งทำให้โลกออนไลน์ฮือฮาเป็นอย่างมาก อีกทั้งชาวเน็ตหลายๆคนส่งต่อขายสิทธิ์โอนสิทธิ์ไปจนถึงแลกคิวฉีดวัคซีนModernaตามเพจ เฟซบุ๊ก โรงพยาบาลและ ทวิตเตอร์ จนเกิดเหตุการณ์โกงและมีผู้เสียหายจำนวนหนึ่ง ซึ่งทางเพจ เฟซบุ๊ก โรงพยาบาลเกษมราษฎร์ออกมาประกาศให้ระมัดระวังมิจฉาชีพที่นำรูปภาพของคนอื่นไปใช้หลอกล่อ โดยทางโรงพยาบาลแนะนำว่าตรวจสอบประวัติผู้ขายก่อนชำระเงินทุกครั้ง ไม่แชร์รูปภาพคูปองวัคซีนModernaทั้งใบลำดับคิวและใบมัดจำ เนื่องจากอาจมีมิจฉาชีพเข้าถึงข้อมูลของท่าน และนำไปใช้ในทางผิดกฎหมายได้ เนื่องจากนี้ แฮชแท็ก ขายสิทธิ์Modernaยังพุ่งติดเทรนด์ใน ทวิตเตอร์ จนมีชาวทวิตหลายๆคนออกมาเตือนให้ระวังคนโกง พร้อมแชร์ประวัติอีกด้วย ซึ่งอย่างไรก็ตามมีชาวเน็ตหลายคนได้วิจารณ์ถึงการขายสิทธิ์วัคซีนว่าหากรัฐบาลมีการบริหารจัดการที่ดี คงไม่มี แฮชแท็ก แฮชแท็ก ขายสิทธิ์Modernaเกิดขึ้นในประเทศ นอกจากคนไทยจะรอวัคซีนนานแล้ว ยังเสี่ยงโดนโกงอีกด้วย ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ